สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับรายการโอ้โหเกษตร วันนี้เราพามาดูสวนฝรั่งย่านสายไหมกรุงเทพของเรานี่เองครับ อุ้ยทำไมฝรั่งเยอะอย่างนี้เนี่ย อยู่ที่ไหนครับเนี่ยผม เรามาตามหาเจ้าของสวนฝรั่งครับพี่เอ พี่เออยู่ไหนครับพี่เอ
ครับผมอยู่นี่ครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่เอ สวัสดีครับ
ครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ยพี่เอ
ก็ดูแลสวนตัดแต่งกิ่งครับตาม้
โอ ย
บริบทของการทำสวนฝรั่งนะครับ
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เชิญทางนี้พี่เอ
ครับ
เชิญทางนี้ เชิญทางนี้ เชิญทางนี้มา
ครับผมครับ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
โอ้ยนึกว่าใครน้องต้น้นี่เอง
โอ <laughs>
มาเยี่ยมเราถึงที่เลย
เอาเชิญครับเชิญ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 
จ้า
สวัสดียังเป็นทางการอีกทีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ฝากพี่เอแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมนายสราวุฒิสิริครับ
ฝากพี่ผู้หญิงหน่อยครับ
ชื่อสุทธิการจ้า เป็นคนดูแลสวนนี้ จ้า
ที่มาที่ไปพี่เอมาทำสวนฝรั่งได้ยังไงครับ
ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนาแล้วผมก็ได้รับมรดกจากที่บ้านมา จากคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วเราก็มีความคิดที่ว่าการทำนามันเก่าไปแล้ว ก็เลยอยากจะได้อะไรใหม่ๆซึ่ง ที่สายไหมยังไม่มีก็เลยหันมาทำสวนฝรั่งดูอะครับโดยมี ทางคุณภรรยาแล้วก็แม่ยายเนี่ยเป็นคนแนะนำว่าเอ้ย น่าจะโอเคนะฝรั่งน่าจะดีโดยมีทางภรรยาและคุณแม่ยายเป็นคนสนับสนุนแล้วก็แนะนำด้วยครับ
แต่ผมติดตามพี่เอมานานแล้วครับใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยพี่เอมี
ครับผม
story ที่ดีมีความสนุกในการทำเกษตรมากเลยนะครับผมก็เลยชอบพี่เอมานานแล้ว
ครับ
พอวันนี้ผมมาเจอพี่เอโดยตรงเนี่ยแบบ พอเห็นฝรั่งในย่านสายไหมกรุงเทพเราเนี่ย
ครับผม
เยอะมากเลย
ครับ
แล้วก็อยากถามว่าพี่เอใช้ชีวิตยังไงครับในการทำเกษตร
ก็คือ ชีวิตแบบเรียบง่ายเน้นเรื่องของความสุขเป็นหลักอะครับเรื่องของครอบครัว
มีลูกยังครับ
ได้มีเรื่องแล้วครับมีเรื่องครับก็คือสองคน
อ๋อลูกกี่คนครับ สองคนสองคน
สองคนก็คือการที่เราได้อยู่ในเมืองแล้วเราได้อยู่กับครอบครัวโดยที่เราไม่ต้อง ใช้ชีวิตเร่งรีบตามแบบคนเมืองอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมมองว่ามันรู้สึกโอเคมากเรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีได้อยู่กับครอบครัวได้ อบรมสั่งสอนลูกเราเองเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราได้ อยากจะทำสวนด้วยส่วนหนึ่งก็คือจากครอบครัวเนี่ยครับ
ได้ใกล้ชิดลูก
แล้ว ตอนนั้นพี่เอทำงานบริษัทไหมครับก่อนที่มาทำสวนเนี้ย
ทำงานอยู่ครับทำงาน
ทำงานอยู่
และปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ
ยังทำอยู่
ทำอยู่นะ
ทำไปด้วยทำควบคู่ไปด้วยทำการเกษตรไปด้วย
ที่เขามีคำพูดที่ว่าเกษตรกรวันหยุดนะครับ
ใช่
อ๋อเกษตรกรวันหยุดอืม
ตอนนี้ผมก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้น โดยหลักๆก็จะมีคุณภรรยา เป็นคนดูแลสวน
อืม
เราก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของ ช่วย เสาร์อาทิตย์วันหยุด
ช่วย อ่าฮะ
ยาวๆหรือเวลาพักร้อนมาทำมาช่วยอะไรเงี้ยครับ
อื
อืม
ม แล้วก็พี่เอนี่ยังแบบ ยังขายพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับที่ผมทราบมา
ขายครับก็ขายครับก็ขาย
ขายพันธุ์ฝรั่งเนี่ย
ขายครับ
ขายทางออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ขายด้วยครับขายด้วยครับ
ขาย ขายพันธุ์ด้วยขายหน้าฟาร์มด้วยแล้วก็ขายผลผลิตด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ใช่
อืม คือตกเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย พี่เอจะมี กำไรจากการทำเกษตรเนี่ย ก็เยอะพอสมควรอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ พอ ต้องบอกว่า พอกินพอใช้กับครอบครัว
พอกินพอใช้อืม
ไม่มีหนี้มีสินอ่า
โอ้โหเยี่ยมเลยครับอันนี้เยี่ยมมากจริงๆผมว่ามัน
ไม่มีหนี้มีสิน
คือผมว่าเกษตรกรรุ่นใหม่อ่ะเดี๋ยวนี้หายากนะครับที่ยังอยู่ย่านกรุงเทพแล้วคิดแบบเนี้ย
ครับผม ครับ
คิดแบบที่ต่างจาก คนเมืองทั่วไปที่มองว่าเฮ้ย การที่มาทำเกษตรกรเนี่ย
ครับ
มันมีความสุข
ครับ
มี story ได้ขนาดนี้มีชีวิตได้ขนาดนี้
ครับผม ครับ
ผมประทับใจพี่เอมากเลยครับผม ก็ ยังอยากจะถามพี่เออีกว่า
ครับ
ผลผลิตเนี่ยส่งไปขายที่ไหนครับ
โดยหลักๆแล้วตอนนี้เราก็จะขายแค่ขายในพื้นที่ก็ไม่พอแล้วครับ แค่เฉพาะสายไหมอย่างเดียวแล้วก็อีกอันหนึงช่องทางอีกอันหนึงที่เราขายอยู่ก็เป็นทางเพจของเราเองก็คือชื่อฟาร์มฝรั่งคุณเอ
ทางเพจของเราเอง ฟาร์มฝรั่งคุณเอนะครับอืม
ขายทั้งผลผลิตแล้วก็กิ่งพันธุ์อะไรต่างๆผลผลิตของเราทั้งหมดมีทั้งฝรั่งมีผลไม้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขายทางเพจทางช่องทางออนไลน์
อืม อย่างนี้ก็เข้าไปดูได้ใช่ไหมครับที่ฟาร์มฝรั่งคุณเอถ้าใครอยากจะรู้นะครับอยากจะเจอก็ไปเจอกันได้ทางเพจหรือ Facebook
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่า ได้ครับผมแล้วก็วันเนี้ยผม
ได้ครับ
อยากให้พี่เอเนี่ย
ครับ
พาไปดูผลผลิตหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
ได้ ได้ครับ
พาเดินชมสวนหน่อยครับวันนี้
ได้ครับเชิญเลยครับ อันนี้สวนของเราเนื้อที่เนี่ยตรงเนี้ยประมาณสัก สองไร่
สองไร่สองไร่นะครับ
สองไร่นะครับสองไร่อันนี้คือเฟสแรกที่เราทำอยู่ส่วนเฟสที่สองเนี่ยที่กำลังจะขึ้นอยู่ฝั่งข้างๆเนี่ย
อืม
นะครับจะมี
ไอ้ทางนี้กำลังทำใช่ไหมครับ
ก็คือเราตัวนี้อยู่ในช่วงของการปรุงดินอยู่ตากดิน
อ๋อปรุง
ตอนนี้มัน
ให้สุก
อืม
เหมือนที่เราทำอยู่อะผลผลิตมันไม่เพียงพอต่อความต้องการใน
อ่า
โอ
ช่ ชนสายไหม
เราก็เลยที่จะ
เยี่ยมเยี่ยม
ต้องบอกอย่างนี้
กำลังจะเพิ่มกำลังการผลิต
เยี่ยมเยี่ยม
ให้มันพอเพียงพอกับคนในพื้นที่เพราะว่าเขตสายไหมเนี่ย
ใช่
ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเขตที่มีประชากรค่อนข้างเยอะ มากระดับต้นๆของกรุงเทพเลยก็เลยคิดว่าเออเราทำเพิ่มอีกนิดนึงให้มัน
คือทุกวันนี้หมู่บ้านขึ้นเยอะ
ใช่
ชุมชนขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
แล้วพื้นที่ตรงเนี้ย ไม่น่าจะมาเป็นการเกษตรได้อะผมว่านะ
ครับผม
<laughs> กลับมาเป็นการเกษตรได้โอ้ ขอไปดูผลผลิตหน่อยครับขอไปดูผลผลิตโอ
นี่เลยนี่เลย้
ย
ครับ อันนี้เป็นผลผลิต ของเรานะครับก็คือเป็นฝรั่ง
สวยมากเลยครับพี่เอ
ใช
ค่รับผม
ปูกรอบเลยค่ะ
ก็ประมาณ3-4ลูกโลประมาณนี้ครับ
3-4 ลูกโลนะครับ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
โลละเท่าไหร่ครับพี่เอ
ตอนนี้เราขายที่
ขายหน้าร้านเราขายอยู่กิโลละ40
หน้าร้าน
บาทค่ะ
ครับผม
โอ้กิโลละ40 บาท
ใช
ครับผม่ จะ
ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับผมแล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่ได้ของจากฟาร์มเราเนี่ยเป็นของที่ได้มาตรฐาน GAP ด้วยนะครับเพราะว่าสวนเราได้รับมาตรฐาน GAP จาก
สุดยอดจริงๆครับ
อ่า
กรมวิชาการเกษตร
กรมวิชาการเกษตร รับรองเรื่องของคุณภาพและก็ความปลอดภัย
แน่นอนกินที่นี่ถูกหลักอนามัยทุกอย่างปลอดภัยแน่นอนครับผม
อ่า ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไปเดี๋ยวขอไปดูทางนู้นหน่อยครับ
ครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ยังไงค่ะ
เชิญเลยครับ
สวนฝรั่งเนี่ยมันดีนะคะ เพราะว่า ข้อดีของการปลูกฝรั่งขายนะคะก็คือฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่มีผลผลิตให้เราเก็บเกี่ยวได้ทั้งปี ถ้าเราขยันต้องบอกว่าถ้าเราขยันห่อเราจะมีขายไม่ขาดมือเราจะได้เงินตลอดเพราะว่าทุกครั้งที่เราตัดยอดออกไปยอดนึงมันก็จะแตกยอดออกมาใหม่แล้วก็แตกออกมาเป็นลูก ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะห่อมันได้ทุกรุ่นเนี่ยเราจะมีเงินใช้ตลอด นะคะ ที่เราทำอยู่นะตอนนี้ก็คือเนี่ยพอเรามีรุ่นห่อเราก็จะมีรุ่นดอกเราก็จะมีรุ่นเก็บออกมา ให้เราได้ขาย ฉะนั้นเราก็จะมีความเพลิดเพลินกับการทำสวนของเรามากเราจะไม่ได้หยุดหย่อนเลย นะคะมันจะไม่เหมือนกับไม้อย่างมะม่วงหรือว่าชมพู่ที่ออกเป็นรายปีที่ปีนึงเก็บได้ฤดูนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นออกได้ทั้งปีแล้วถามว่าราคาฝรั่งทั้งปีเนี่ยเฉลี่ยนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ25 บาท ราคาขายส่งนะคะถือว่าดีสำหรับ เกษตรกรชาวสวนฝรั่งเลยทีเดียว และอย่างมาอยู่ตรงเนี้ยก็คือลูกค้าเราก็คือค่อนข้างที่จะมากลูกค้าทานฝรั่งแล้วเขาก็ติดใจเขาก็จะไม่ไปซื้อทานที่ตลาดเขาก็จะกลับมาหาเราเรื่อยๆ อันนี้คือ ข้อดีของการที่เราทำสวนอยู่ที่นี่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอและพี่เหมียวด้วยนะครับที่
ครับ
ทำให้เรารู้เรื่องฝรั่งมากมายเลยในย่านสายไหมกรุงเทพของเรานี่เองครับ
ครับยินดีครับ
ขอขอบคุณอีกครั้งด้วยนะ
ได
ครับคร้
ครับ
ค่ะยินัดีมากค่ะ
บขอบคุณนะครับ อันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะครับของทางสวนเรานะครับ ก็จะมีหลักๆที่เราใช้ดูแล ผลผลิตของเราเพื่อให้มัน หวานอร่อยกรอบหลักๆก็จะมีน้ำส้มควันไม้กับ ฮอร์โมนไข่ซึ่ง ฮอร์โมนนมสดใส่เปลือกไข่ ที่เราทำเองเป็นหลักๆพื้นฐานนะครับ แล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ชีวเกษตรบ้าง พวกเชื้อไตรโคเดอร์มาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่ในการดูแลสวนของเรา ก็อันนี้จะเป็นเคล็ดลับ ความอร่อยของทางฝรั่ง ฝั่งของ “ฟาร์มฝรั่งคุณเอครับ